สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มเกษตรกรรม
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเกษตรกรรม วันนี้พวกเราจะพาไปดูการดูแลการเกษตร และการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ
และการสัมภาษณ์เจ้าของที่ดินด้วยค่ะ
พวกเราจะเดินทางจากโรงเรียนขามสแกแสงไปยังจุดหมายที่ทำการเกษตร
ไปกันเลย
เมื่อเราออกจากโรงเรียนนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆผ่านไฟแดงนะคะ พอตรงมานะคะ เราก็จะเห็นกับสี่แยกไฟแดงนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวาไปเลยค่ะ พวกเรากลุ่มเกษตรกรรมนะคะ เกษตรกรรมแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทคือ หนึ่ง กสิกรรม สอง ปศุสัตว์ สาม การประมง สี่ กรมป่าไม้ พวกเราเลยยกตัวอย่างเป็นกสิกรรมนะคะ ประเภทการทำนาหรือการปลูกข้าวนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตรงตามทางมาเรื่อยๆเลยค่ะ และพอตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาเห็นกับป้ายบ้านชีวึกนะคะ ซึ่งที่นาที่เราจะมาสัมภาษณ์คืออยู่ที่บ้านชีวึกค่ะ ก็กว่าพวกเราจะมาถึงนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสาม นาทีค่ะ
และพวกเราก็ถึงจุดหมายกันแล้วนะคะ
ไม่เบี่ยงครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อประชิดครับ
งั้นเราขอมาสัมภาษณ์คุณพี่ประสิทธิ์ ซึ่งประกอบอาชีพทำนามาหลายปีนะคะ คุณพี่ทำนามากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสามสิบปีครับ
ทำไมถึงเลือกทำนา
ก็พ่อแม่เป็นชาวนาครับ ก็มีนาทำก็เลยต้องทำนาครับ อาชีพประกอบอาชีพตามพ่อแม่ครับ
สำหรับต้นทุนการผลิตใช้ไปเท่าไหร่คะ
ไร่หนึ่งน่าจะตกอยู่ประมาณสามพันถึงสี่พันบาทในการผลิตปลูกข้าวต่อหนึ่งไร่ครับ ครับ
แล้วใช้เวลาในการปลูกนานแค่ไหนคะ จนกว่าจะเก็บเกี่ยวประมาณกี่เดือน
ก็ สี่เดือนครับร้อยยี่สิบวันครับข้าวหอมมะลิครับ ได้เก็บเกี่ยวครับสี่เดือน
โอเคค่ะ ในการทำนามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างคะ
อุปสรรคในการทำนาปีนะครับ ก็มันจะเป็นกะฝนฟ้านะครับ บ้านบ้านเรามันต้องรอน้ำจากฤดูนะครับ มันไม่มีแหล่งแหล่งน้ำในการผลิตครับ ต้องรอตามฤดูกาลอย่างเดียว คือปัญหาแล้วก็คือน้ำครับ น้ำในการผลิตแค่นั้นแหละครับ
กระบวนการปลูกข้าวมีอะไรบ้างคะ
กระบวนการปลูกข้าวก็คือตั้งแต่เริ่มไถ มีไถเตรียมดิน แล้วก็หว่าน หว่านแล้วก็พอข้าวงอกแล้วก็น้ำสูบน้ำใส่แล้วก็กำจัดวัชพืช กำจัดวัชพืชเสร็จก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยครับขั้นตอน
สำหรับผลผลิตที่ได้สามารถเอาไปต่อยอดหรือว่าทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ผลผลิตที่ได้นะครับ ก็คือเราก็เอาไปจำหน่ายนะครับจำหน่าย ก็ได้เงินมาก็ใช้จ่าย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้บริโภคให้สำหรับครัวเรือนนะครับ เพราะว่าข้าวเราก็ต้องเป็นอาหารที่เราจะต้องบริโภคตลอดทั้งปีครับ นี่แหละครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพี่ประสิทธิ์ที่ให้สัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สิ้นแล้วดวงแก้วของปวงประชา ยี่สิบสี่ ตุลา พสกนิกรร้องไห้ พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย พสกนิกรชาวไทย ร่วมอาลัย